จังหวัดพิษณุโลกมีนโยบายการพัฒนาเมืองให้เป็นไปตามผังเมืองและรองรับการจราจรในอนาคตโดยพัฒนาถนนโครงการที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวมเมืองพิษณุโลกสามสายคือถนนสายฉอหนึ่ง ฉอสองและฉอห้าเพื่อเป็นโครงข่ายหลักของเมืองก่อนที่จะพัฒนาสายอื่นๆโดยมอบหมายให้กรมทางหลวงชนบทพัฒนาถนนสายฉอสองและฉอห้าและกรมโยธาธิการและผังเมืองพัฒนาถนนสายฉอหนึ่งซึ่งเป็นถนนโครงการที่เริ่มต้นจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองหกตอนเลี่ยงเมืองบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองบริเวณสามแยกเรือนแพ เพื่อช่วยระบายการจราจรกลางชุมชนออกสู่ด้านเหนือของเมืองพิษณุโลกกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงริเริ่มโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองตาเหี่ยมบนพื้นที่โครงการ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ สอง งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา แปลงที่ดิน ห้าร้อยแปดสิบเก้า แปลง เจ้าของที่ดิน สองร้อยหกสิบ ราย พัฒนาถนนสายฉอหนึ่งและโครงข่ายคมนาคมเริ่มจากบริเวณแยกเรือนแพขึ้นไปทางเหนือเชื่อมต่อกับถนนสายฉอสองที่พัฒนาโดยกรมทางหลวงชนบทด้วยการเวนคืนที่ดินพร้อมกับพัฒนาถนนสายจอหนึ่ง จอสี่และถนนโครงข่ายเข้าถึงที่ดินทุกแปลงแปลงที่ดินก่อนดำเนินโครงการส่วนใหญ่เป็นที่ดินตาบอดมีรูปแปลงไม่สวยงามพื้นที่ในบริเวณนี้จึงยังไม่สามารถพัฒนาได้การดำเนินโครงการจะต้องออกแบบจัดรูปแปลงที่ดินใหม่และก่อสร้างถนนตามผังเมืองรวมเมืองพิษณุโลกซึ่งมีแนวพาดผ่านสวนเฉลิมพระเกียรติส่งผลกระทบพื้นที่สวนและผู้ใช้งานแต่ด้วยวิธีของการจัดรูปที่ดินทำให้สามารถปรับรูปแปลงที่ดินและยังเพิ่มพื้นที่ให้กับสวนเฉลิมพระเกียรติได้โดยเจ้าของที่ดินที่เข้าร่วมโครงการยินดีปันที่ดินของตนเพื่อใช้ในการก่อสร้างถนนรวมทั้งเป็นพื้นที่ชดเชยให้สวนเฉลิมพระเกียรติในการดำเนินโครงการจึงจำเป็นต้องนำที่ดินของรัฐมาใช้เพื่อให้สามารถจัดรูปแปลงที่ดินและพัฒนาระบบโครงข่ายถนนรวมถึงสาธารณูปโภคที่จำเป็นสำหรับเมืองเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้อย่างเหมาะสม โดยที่ดินของรัฐในโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองตาเหี่ยมประกอบด้วยทางสาธารณประโยชน์จำนวน ยี่สิบเจ็ด สายซึ่งใช้สัญจรได้เพียง สาม สายที่สาธารณประโยชน์ สาม แปลงและที่ราชพัสดุ หนึ่ง แปลง สำหรับที่ราชพัสดุเลขที่พลสามแปดห้าซึ่งต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนั้นมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่ สาม งาน หกสิบสี่ ตารางวาภายหลังดำเนินโครงการแปลงที่ดินจะถูกปรับให้เนื้อที่ส่วนที่ถนนตัดผ่านและพื้นที่ที่เหลือทางฝั่งตะวันตกไปรวมกับพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกโดยนำพื้นที่จากการปันส่วนที่ดินของผู้เข้าร่วมโครงการมาเพิ่มให้ทางด้านเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อดำเนินการจัดรูปที่ดินแล้วที่ราชพัสดุจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบแปด ตารางวายังคงมีสถานะเป็นที่ราชพัสดุอยู่ในความดูแล ของกรมธนารักษ์ใช้เป็นส่วนหนึ่งของสวนเฉลิมพระเกียรติเช่นเดิม โดยจะมีการปรับปรุงสวนเฉลิมพระเกียรติเพิ่มกิจกรรมที่รองรับและตอบสนองผู้ใช้บริการทุกกลุ่ม ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งภาครัฐยังได้พื้นที่สาธารณประโยชน์เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องเวนคืนที่ดิน การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการร่วมกันพัฒนาเมืองระหว่างภาครัฐกับประชาชน ทำให้พื้นที่ทั้งบริเวณได้รับการพัฒนากระจายความเจริญ และลดความเหลื่อมล้ำ ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณะและใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ดีขึ้นกว่าเดิม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ทุกคนในชุมชน โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองตาเหี่ยม เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวพิษณุโลก ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ สนับสนุนนโยบายการพัฒนาของจังหวัดให้เกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้